แนะนำตัวเองหน่อยครับ
หนูชื่อบัวค่ะ เป็นคนอุดร ทำงานอยู่สระบุรี ทำงานศูนย์จักรพันธ์เพ็ญสิริสระบุรี ทำมาหนึ่งปีหนึ่งเดือนค่ะ
มาออกรถกังวลอะไรบ้างครับ
กังวลที่ว่าจะออกกลัวมันออกยาก เพราะรายได้น้อย รายได้แค่แปดพันห้า กังวลกลัวจะออกไม่ได้ จะออกไม่ผ่าน
ทำไมถึงตัดสินใจมาออกรถที่นี่ครับ
มีพี่เขาแนะนำมา ให้มาออกว่าออกง่าย เงินเดือนน้อยๆก็ออกได้ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยว่าออกยาก
พอมาออกรถแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ออกง่าย ผ่อนสบาย รายได้น้อยก็ออกได้ พี่เขาแนะนำดีมาก
อยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังตัดสินใจจะออกรถครับ
ออกรถง่าย ผ่อนสบาย ใครอยากออกมาออกเลยนะคะ ผ่อนสบายมาก